สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหอคำนะครับ บ้านคำกั้งตำบลเหล่าใหญ่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วัดหอคำคือวัดที่หลวงปู่ท่านจะพักจำวัดสำหรับคืนนี้นะครับ ตอนนี้ประชาชนรู้ข่าวก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราเห็นนะครับ ทุกสถานที่นะครับก็ คนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวต่างมาเตรียม ไม้กวาดนะครับ คนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือนะครับ เพื่อที่จะมาเตรียมพื้นที่ให้สะอาดสะอ้านให้ดูแล้ว สัปปายะสวยงามเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โบสถ์ที่วัดหอคำนะครับ ดูนะครับพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนต่างรู้ข่าวว่าหลวงตาท่านจะพัก ที่จำวัดที่นี่คืนนี้ก็ หลายๆคนก็มาช่วยกันนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เด็กเล็กเด็กน้อยมากันหมดเลยครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ เห็นไหม น้ำท่าเตรียมไว้นะครับ ต่าง ที่จะเร่งรีบทำความสะอาดเพื่อรอรับหลวงตาท่านจะมาจำวัดสำหรับค่ำคืนนี้ อันนี้ก็คือบริเวณศาลาที่หลวงตาท่านจะพักคืนนี้นะครับเรามาดูว่า จุดไหนที่หลวงตาท่านจะพัก ผมว่าน่าจะเป็น อันนี้เป็น หอธรรมาสน์โอ้โหหอธรรมาสน์โบราณมากเลยครับ เก่าแก่สวัสดีครับคุณยายอยู่บ้านนี่เนาะ เหรอ คุณยายไอหอธรรมาสน์นี่เห็นแต่ดนหรือบ่นี่
แต่อีปู่เกิดมากะเห็น
โอ้ ยาย ของเก่าแก่เนาะของเก่าแก่
ปีเลยไหมคะ
ฮะ
เป็นร้อยกว่าปีแล้ว
เป็นร้อยกว่าปีแล้วเนาะ พี่น้องเบิ่งเด้อครับ คุณยายบอกตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่คุณยาย อันนี้64คุณยายคนโน้นนะครับ
73
64กับ73อันนี้ใกล้เคียงกับผมนะครับเอ้ยไม่ใช่ผมไม่เคียงผม50กว่านะครับ ท่านนี้64คุณยาย73เนาะ ดูความเก่าแก่นะครับ ผมเพิ่งมาเจอว่าคุณยายเกิดมาก็เห็นแล้วนะครับ เกิดมาก็เห็นแล้วผมให้ดูความเก่าแก่ตรงนี้ดีกว่า
200 กว่าปีนะคะโบสถ์
โบสถ์เมื่อกี้ก็200กว่าปีใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะ100กว่าปีแล้วนะครับดูนะครับท่านผู้ชม เป็นธรรมาสน์สำหรับการ ให้พระภิกษุนะครับ เทศนานะครับ เทศนานะครับ หรือแถวบ้านก็เรียกว่าให้ขึ้น ไว้เทศนะครับ เด้อไว้ขึ้นไว้เทศ ขึ้นหอเทศ อันนี้บันไดขึ้นนะฮะ เป็นแกะไม้สลักวิจิตรสวยงามสลับโบราณโบราณนะครับ เป็นบันได รูปพญานาค ตั้งอยู่บนหลังช้างขนดนะครับ นี่นะครับหอธรรมาสน์หอธรรมาสน์ครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ก็คือถ้าเมื่อก่อนที่สมัย เรายังบวชอยู่ก็ได้ขึ้นตรงนี้ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นพระภิกษุเราคงไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างบนนะ สำหรับที่นั่งนะครับ ครับอันนี้ก็คือของพระภิกษุที่จะขึ้นเทศนานะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ปีนบันไดนะครับผมยืนกล้องขาตั้งกล้องขึ้นไปให้ดู ลวดลายถ้าสมัยโบราณนะครับดูนะฮะอันนี้โบราณนะครับ100 กว่าปีมาแล้วคุณยาย80คุณยาย80เท่าไหร่นะครับคุณยายอายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้73โอ้เดือนอะไรคุณยาย73เกิดปีอะไรพ.ศ. 8191 91นะครับเท่ากับหลวงตา เดือนอะไรคุณยาย เดือน10ใช่ไหมคุณยายเดือนนี้พอดีเลยของหลวงตาไม่ถึงหลวงตาเดือนเนี้ยเดือนพฤษภานี่แหละ
ออกไปแล้วอายุหลวงตา
ออกไปแล้วอันนั้นไม่ต้องพูดถึง <laughs> เรื่องธรรมชาติของหวยเนาะ คุณยายอายุ
ได้กี่ปี
73เดือนพฤษภาวันที่9นี่ครบเต็ม73เต็ม แล้วคุณยายเต็มหรือยัง
64นะคะวันที่21พฤษภาค่ะ
21 พฤษภาอ๋อเดือนเดียวกันเนาะ
21พฤษภา
ของหลวงตาท่านวันที่9เต็ม ของคุณยาย21เต็มเนาะ
ของยายวันที่10เกิดวันที่10
ของยายอ่ะ วันที่10 พฤษภาเหรอ
อันไม่ใช่พฤษภาค่ะ
อ๋อ
ตุลา
อ๋อ
กันยายน
นี่
กันยา
จากบูมา4 กิโลกว่า
คุณยายหลง
กี่กิโล
4 กิโล
คุณยาย
กี่กิโลก็
กว่าพอดีนะพี่นะ
พอดีพอดีอันนี้กี่โมงแล้วครับ
นี่บ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงกว่าก็
ผมอยากให้ท่านพักหน่อยขาท่านเจ็บ
โอเคโอเคครับได้แล้วครับ
นะ มันก็กำลังดียังไม่ไกล
กำลังดีครับ
หลงวันเกิด
ธรรมาส100 กว่าปีคุณแม่ดูเขากำลังให้ดูอยู่นะครับเนี่ยเห็น ให้พวกเราได้ดูของธรรมาสเก่าแก่ สลักไม้ดูนะครับท่านผู้ชม ฝีมือช่างโบราณนะครับประดิษฐ์ประดอยได้สวยงาม ถ้าเป็นสมัยก่อนคงศาสนาพุทธเราก็คงรุ่งเรืองนี่เก็บไว้ขนาดนี้ มาประกอบไว้ตรงนี้ก็ยังอีกยาวนานเหมือนกันนะครับ ส่วนโบสถ์ก็100 กว่าปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโบสถ์กันนะครับ ที่อายุ100 กว่าปีอันนี้เป็นการบูรณะใหม่ใช่ไหมครับนี่เพิ่มเติมเนาะ
อย่าเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
อันนี้ละอนุรักษ์โบสถ์เก่า
อ๋อหลังเก่าตัวหลังเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ นี่พระพุทธรูปเก่าแก่ไหมครับคุณยายที่อยู่ข้างในมีไหม
นี่ค่ะพระพุทธรูปข้างในก็มี
ข้างในก็มีนะครับเดี๋ยวจะพาผู้ชมขึ้นไปดูแล้วกัน
200 กว่าปีแล้วค่ะเพิ่งบูรณะ
บูรณะตกแต่งภายนอกใหม่นะครับหลังเล็กนะครับที่เป็น โบราณนะครับ น่าจะ200 กว่าปีนะครับโอ้โห200 กว่าปีนี่ น่าจะ ก่อนนะครับก่อนยุครัตนโกสินทร์ด้วยซ้ำไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ นี่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่ก็โน่นก็มากันเยอะแยะเลยครับที่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับถือไม้กวาดนี่คุณยายก็ตากแดดนะครับ ตากแดดเก็บกวาดเลยนะครับช่วยกัน นี่มีผู้ชายมีอะไรมาเตรียมการไว้ล่วงหน้านะครับ นี่ก็เป็นกุฏิ กุฏิน่าจะอยู่หลายรูปครับกุฏิหลังนี้ เรานึกถึงสมัยเป็นเณรอยู่ กุฏิลอยอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนเวลาท่องอ่านหนังสือนี่ พระอาจารย์ให้ผมหมุนไม่ได้หมุนหมอนนะครับถ้าใครจะนอนอ่านหนังสือท่องหนังสือท่องจำสมัยก่อน จะต้องหมุนลูกมะพร้าว <laughs> ท่านเชื่อไหมครับหมุนลูกมะพร้าวไม่ใช่หมอน ลูกมะพร้าวมาเป็นหมอน จะเผลอหลับแป๊บเดียวหัวก็จะหล่นจากลูกมะพร้าวทันทีเลยหล่นตุ๊บท่องใหม่ สมัยก่อนจุดตะเกียงครับเดี๋ยวผมพามัน เลาะดูข้างโบสถ์เก่าแก่นะครับไม่รู้ท่านเปิดหรือเปล่านะ อ้าวมีอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่นี่ อาจารย์ท่านหนึ่งอยู่นี่สงสัยจะไม่ได้เปิดโบสถ์ครับนี่น่าจะมีกุญแจล็อกอยู่ โอ้ไม่ได้เข้าแล้วครับพี่น้อง ครับเอามาแล้วครับ นี่ โบสถ์เก่าอายุ200กว่าปีอาจารย์ ครับนี่ท่านอนุรักษ์ไว้บูรณะใหม่ตกแต่งทาสีสันใหม่ นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะดูประวัติก่อนแล้วกันนะครับมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อยู่ข้างล่างนี่เอง โอ้โหแสบตาร้อน วัดหอคำหมู่ที่4บ้านคำกั้งนะครับตำบลเหล่าใหญ่นะครับ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ตามประวัติระบุว่าวัดนี้ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2380โอ้โห380มี พระปัฏฐา เป็นผู้นำการก่อสร้างเดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านคำกั้งหรือวัดหอคำกั้ง ตามชื่อหมู่บ้านที่มีน้ำ ที่มีลำน้ำคำไหลผ่านนะครับและมีปลากั้งนะครับอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากปลากั้งถ้าภาษาอีสานก็คือมันเหมือนมันเป็นปลาช่อนนะครับแต่ว่า มันตัวเล็กนิดนึงปลากั้งนะครับมันจะไม่ใหญ่เหมือนปลาช่อน แต่มันเป็นตัวเล็กอันเดียวกันเลยครับ เหมือนกับปลาชะโดนะครับพันธุ์สายพันธุ์หรือว่าสปีชีส์อะไรประมาณนั้นอันเดียวกันแต่ว่ามันพันธุ์ไม่ใหญ่ มันตัวเรียกปลากั้งนะครับปลากั้งที่บ้านผมนะครับนครพนมเรียกปลากั้งเนี่ยปลาคอน้อยหรือปลาคอน้อย ภายในวัดมีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญได้แก่อุโบสถหรือว่าสิมนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าสิมเด้อ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2460โอ้โห2460นี่ก็2560ร้อยกว่าปีเนาะ โดยพระโพนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้นเป็นผู้นำชาวบ้านในการก่อสร้างลักษณะผังอาคารนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด3ห้องกว้าง 6.4 เมตรยาว 11.30 เมตรนะครับหันไปด้านทางทิศตะวันตกโดยฝีมือช่างพื้นถิ่นอีสานนะครับ ในปีงบประมาณ 2559 ทางสำนักศิลปากรนะครับที่ 10 101นะครับได้ดำเนินการบูรณะอุโบสถหรือว่าสิมนะครับหอคำขึ้นโดยทำการบูรณะตามรูปแบบสถาปัตยกรรมเดิมเราเพราะฉะนั้นโครงสร้างที่พี่น้องเห็นนะครับยังเป็นสถาปัตยกรรมเดิมอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตกแต่งให้มันดู ให้มันดูเรียบร้อยสวยงามทั้งผิวภายนอกและภายในนะครับ ดูนะครับ ลายมงลายไม้ก็ยังน่าจะเป็นลักษณะเดิมอยู่ เป็นไม้แผ่นกระดานแกะสลักพญานาค ได้สวยงาม ครับอันนี้ก็คือวัดหอคำนะครับ วัดที่หลวงตาท่านจะพักจำวัดคืนนี้นะครับ พี่น้องประชาชนที่รู้ข่าวนะครับ ฝากแจ้งข่าวไปด้วยนะครับ ว่าหลวงตาท่านพักจำวัดที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้าจะมาอย่าลืมแมสนะครับ แล้วก็นั่งเว้นระยะห่างนะครับ ตามมาตรฐานของ กฎหมายกำหนดไว้เด้อเพื่อป้องกันนะครับโควิดนะครับ แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่อสม.แล้วก็ฝ่ายสาธารณสุขนะครับ เข้ามาดูแลค่ะ แล้วก็ฝ่ายปกครองเข้ามาดูแลนะครับเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดตั้งนะครับ ในการจัดรวมกลุ่มกันนะครับ นี่ก็คุณยายมาตั้งเต็นท์ตั้งเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับ โน่นอยู่ใต้ร่มโพ นะครับ เยอะแยะนะครับ นี่ก็พี่น้องกำลังมาโน่น
ท่านพี่
ตรงซุ้มประตู
จากนี่มาประมาณ3 กิโลได้
ตรงซุ้มประตูก็ยังมีอยู่นะครับ พี่น้องประชาชน โอเคครับผมขออนุโมทนาบุญนะครับ อย่าลืมนะครับ แจ้งข่าวต่อไปนะครับ วันนี้พี่น้องนะครับ อนุโมทนาบุญมาร่วมทำด้วยกันนะครับทำวัดเย็น 6:30นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าทำบุญตักบาตรนะครับทำตักบาตร อาหารข้าวหวานนะครับ เวลา 5:40นะครับ ส่วนท่านที่จะมา สนทนาธรรมกับหลวงตาก็ 4:00นะครับ แล้วก็ไหว้พระ ทำวัดเช้าก็ 3:30มาร่วมกับหลวงตาได้นะครับ ท่านจะเปิดไฟนะญาติโยมเพื่อที่จะมาร่วมเป็นการอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ พี่น้องก็ถ้ารู้ข่าวก็แจ้งข่าวเรียนเชิญนะครับ ท่านหลวงตาท่านก็บอกว่าถ้าใครจะมาก็ขอเรียนเชิญเจริญพรอนุโมทนาบุญท่านก็พูดอย่างนี้เสมอนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในบุญนะครับ ที่ท่านทำอยู่ปฏิบัติอยู่นะครับ แล้วก็รู้จักทานศีลภาวนานั่นเองเหมือนที่ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับ ฝากคนที่ดูแล ไม่ใช่ดูแลถ้าดูเห็นคลิปหลายๆคลิปเห็นบุคคลหลายๆบุคคลเข้ามา เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับหลวงตาก็ช่วยดูกันนิดนึงนะครับระวังมีทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงนะครับ ที่มาเกี่ยวข้องนะครับ ก็บางทีผมก็ไม่ได้ดูทั่วทั้งหมด ก็สังเกตสังกากันนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรยังไงบุคคลลักษณะแบบไหนช่วยสังเกตด้วยนะครับมันวันนี้ก็จะมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งวัยกลางคนพอสมควรนะครับ แล้วก็มี ที่คนที่พูดถึงบางคนก็อ้างเป็นผู้ติดตามพวกลูกศิษย์ลูกหาก็มีนะครับ เพื่อที่จะ มาด้วยจุดประสงค์ใดผมก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็ไม่ได้มา เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงไม่ได้มา เขาเรียกอะไรสังคมสัมพันธไมตรีมาพูดคุยมาช่วยเหลือมาดูแลกันอย่างจริงจังเหมือนที่คณะที่ติดตามอย่างจริงจังที่ศรัทธาอย่างจริงจังได้ปฏิบัตินะครับ ส่วนบางคนก็เห็นลักษณะแล้ว ก็ไม่สบายใจบางทีผมก็ยังไม่อาจสามารถพูดตรงนี้ได้นะครับ ก็ขอ ให้เป็นไปตาม สถานการณ์ไปก่อน นะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองก็มาช่วยดูแลทั้งท่าน ทางตำรวจก็ดีนะครับ ทางเจ้าที่ ฝ่ายปกครองบ้านเมืองก็มาให้คำแนะนำเสมอตลอดระยะเวลานะครับ ว่าถ้าหากมีอะไรก็ขอให้ติดต่อท่านโดยตรง ผู้หลักผู้ใหญ่ทางกฎหมายก็มาช่วยให้คำปรึกษาให้กำลังใจ นะครับ ตลอดทุกที่นะครับที่ผ่านเส้นทางมานะครับ จะผู้หลักผู้ใหญ่คอยมาแวะเวียนนะครับให้กำลังใจและมากราบหลวงตานะครับ ก็ให้กำลังใจตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ไม่ต้องห่วงเนาะ เราจะดูแลหลวงตาให้มี สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางถึงตามเป้าหมายที่ท่าน นั้นไว้นะครับ ส่วนบางท่านที่บอกว่า พาหลวงตาลัดเลาะโค้งโน่นนั่นนี่นะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ มีใครโพสต์ว่าพาหลวงตาท่านเดินอ้อมไปโน่นมานี่ได้อย่างไร เดินช้าเดินดึกเดินยาวได้อย่างไร ขอยืนยันแล้วก็แจ้งให้ผู้ที่ศรัทธาหลวงตาที่คอยเป็นห่วงใยหลวงตาทราบนะครับว่าทุกสิ่งอย่างนะครับ เราไม่สามารถ พูดคำหนักๆก็คือเราไม่สามารถจูงมือหลวงตาไปตามที่เราอยากให้ท่านไปได้ หรือว่าบอกหลวงตาตามที่เราบอกได้ ทุกสิ่งอย่างเป็นจุดประสงค์ของหลวงตาทั้งสิ้นนะครับ ผมเป็นคนที่ใกล้ชิดท่านมากที่สุดนะครับ คือเข้าใจดีนะครับว่าท่านเป็นห่วง แต่ทุกสิ่งอย่างเนาะ หลวงตาท่านเป็นผู้กำหนดเองทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะการเดินระยะใกล้ระยะไกลการพักช่วงเบรกผ่อนคลาย การพักเที่ยงการพักเย็นอะไรต่างๆอย่างช่วงเช้านี่ท่านก็จะบอกว่าประมาณสักทางนั้นโมงทุกคุยกันทุกเช้านะครับ วันนี้ปู่จะพักนะประมาณกี่โมงเด้อหาที่พักที่ สะดวกเรื่องเจ้าที่ด้วยที่ติดตามด้วยที่จอดรถจอดเรือห้องน้ำห้องท่า8 โมง 9 โมงหรือ 9 โมงครึ่งท่านจะเป็นคนบอก หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะถามนมัสการหลวงตาอ๋อหลวงตาเดินเที่ยงนี่จะใช้เวลาประมาณสัก กี่กิโลจะถึงเที่ยงก็ไปกำหนดเวลาให้ท่านนะให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ พอเสร็จจากเที่ยงเสร็จปุ๊บก็จะให้ถามท่านว่าวันนี้ปู่จะพักกี่โมงไม่ได้ถามเป็นกิโลแล้วเหมือนที่ผมพูดนะครับท่านก็จะบอกประมาณนี้หลวงตาจะทำอันนี้คือกิจของท่านธุระของท่านก็เราก็ต้องดำเนินการตามนี้ นั้นก็บอกให้พี่น้องเข้าใจนะครับ ส่วนท่านที่กำหนดว่าบอกว่าหลวงตาจะพาท่านเดินอ้อมมาในเอาอะไรมาคิดนะในเฟซก็จะมีอยู่เนาะก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนั้นก็ นานาทัศนะนะครับ หลวงตาท่านเป็นคนคิดเองครับ ขอบอกนะครับ พี่น้องอย่าเพิ่งคิดมากมายนะครับอย่าไปคิดมากมาย คิดมากมายไปพูดอะไรมากมาย ก็จะเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆนะครับ เราทำตามสนองความประสงค์ของหลวงตาทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่น้อง แล้วก็เรื่องสุขภาพเองนะครับ ผมที่อยู่ใกล้นี่ผมก็ต้อง เรียนทุกท่านว่าประมาณทุกเดือนนะครับ จะมีการตรวจสุขภาพใหญ่ของหลวงตาทุกครั้งนะครับ บางทีเดือนละ2 ครั้งด้วยซ้ำไป อย่างเมื่อไม่กี่ วันนี้ที่เราอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอน้ำพองก็มีคุณหมอใหญ่จากค่ายศรี พัชรินทร์นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นท่านก็มาตรวจสุขภาพร่างกายหลวงตาด้วยตัวเอง อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็หลวงตานะครับ ก็ได้รับการถวายการรักษาโดย คุณหมอค่าย พิชัยดาบหักนะครับท่านก็มาถึง2 ครั้ง2 ครานะครับรอให้ผู้รองผู้อำนวยการมาด้วยและมาด้วยตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณหมอทั้งสองสถานที่และสองท่านและก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพหลวงตาเราดูเป็นระยะระยะถวายการดูแลท่านเป็นระยะระยะนะครับ ที่จริงหลวงตาท่านเป็นคนแข็งแรงนะครับ เป็นคนแข็งแรง แต่ว่าเรื่องบาดเจ็บเรื่องแผลที่เท้าก็เป็นเรื่องปกติ ท่านก็ยังไม่ถึงกับให้หมอมาทำแผลให้ท่านทำด้วยตัวเอง แล้วก็คุณหมอก็อยากทำให้อยากดูนะท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหลวงตาดูเองได้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านหลาย ๆ ท่านก็คอยเป็นห่วง ก็ผมก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรก็จะเรียนให้ท่านทราบนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเป็นห่วงนะครับ ผมคงบอกไม่ได้ว่า ใหญ่ยังไงนะครับ ขอให้ท่านเป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาใน บุญบารมีข้อวัตรปฏิบัติของหลวงตาก็เพียงพอแล้วนะครับเขาบอกได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเกินสิ่งที่ลูกหลานจะดูแลท่านได้โดยกำลังลำพังแล้วก็ผมก็คงต้องลำพังตัวเองดูไม่ได้ก็คงต้องพึ่ง บุญบารมีนะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นให้พี่น้องทุกท่านที่ติดตามข่าวดูก็ให้สบายใจนะครับนะ บาดเจ็บท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติ ไม่งั้นก็ไม่เกิดขันติบารมีนะครับ ไม่เกิดวิริยะบารมีนะครับ ต้องเป็นคนอดทน ร้อนเราก็ทนได้บาดเจ็บ ตีนพองขาแพงท่านก็ทนได้ ฝนตกฟ้าร้องท่านก็ทนได้นี่ท่านเป็นพูดอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นก็คือมันจะติดสุขนะครับมันต้องติดทุกข์บ้าง ก็คือก็ต้องเจอถ้าไม่เจอจะไม่เจอทุกข์ก็จะไม่รู้สุขไม่รู้สึกว่าสุขนะครับ ต้องเจอคำว่าทุกข์ก่อนนี่ท่านก็พูดเสมอ นะครับ ก็โอเคฝากแชร์ฝาก บอกข่าวต่อๆกันไปด้วยนะครับ ก็ขอคลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากอนุโมทนาบุญด้วยกันขอให้ได้ บุญด้วยกันแล้วก็ทุกท่านก็มีส่วนร่วมแห่งบุญที่พวกเราได้ปฏิบัติ ปฏิบัติอุปถากหลวงตามาตลอดเช่นเดียวกัน ขอให้ได้บุญทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ